มีชัย ฤชุพันธุ์ประธานคณะกรรมการร่าง รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญได้คุยกับอาจารย์วิษณุละ
และอยู่ที่อาจารย์วิษณุ เครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ได้คุยกันแล้วข้อ16ของครม.ที่เสนอไปกรท
18:45 น.
ค่ะ
ทั้งสองอาจารย์เขานัดไปเจอกันที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ค่ะ
นั่ง ล้างใจแลกเปลี่ยนกัน2ชั่วโมงเต็มๆเรื่องข้อเสนอของคณะรัฐมนตรีข้อที่16ที่เสนอไปยังกรทกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเสนอให้บังคับใช้รัฐธรรมนูญเป็น2ขยักขยักที่1นายกบอกละจะเอา5 ปี
ถกกัน2 ชั่วโมง โอ้โหนาน ค่ะ 5 ปี
ใช้ประชาธิปไตยครึ่งใบไปก่อน ครึ่งหลังเข้าสู่ช่วงที่ 2จึงเต็มใบประมาณนั้นนะครับ
ก็เข้าสู่ปกติ เต็มใบเข้าสู่ภาวะปกติเมื่อวานอาจารย์มีชัยก็ไปถามความชัดเจนจากอาจารย์วิษณุเนี่ยแหละ
ว่าไอ้คำว่าครึ่งใบ2ขยักขยักที่1จะให้ทำอย่างไรช่วงเปลี่ยนผ่านจะให้ action อย่างไรจะได้เขียนถูก
เมื่อวานก็เลยถาม
จะได้เขียน รัฐธรรมนูญถูกอะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่คนร่างจะได้ร่างถูกใส่หมวดหมู่ต่างๆให้ถูกด้วย
2ชั่วโมงเต็มๆเขาจบกันอย่างไรไม่ทราบนะ ตั้งข้อสังเกตอาจารย์วิษณุให้สัมภาษณ์ทั้งก่อน
และหลัง
พูดคุยกับอาจารย์มีชัยและหลังพูดคุยกับอาจารย์มีชัย
ค่ะ
ไปฟัง อาจารย์วิษณุ
บางช่วงบางตอน
บางช่วงบางตอนสักนิดหนึ่งไหมครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานที่ให้สัมภาษณ์นะคะลองไปฟังนิดนึงบอกอะไรค่ะ
เราไม่ต้องการให้เกิดภาวะตามใจฉัน ต้องการเอารัฐธรรมนูญมาวางลงทั้งฉบับแล้วให้คนเห็นว่าสำหรับ1ปี2ปีแรกคุณทำยังไงต่อจากนั้นน่ะทำยังไง จะอยู่กันอย่างไรจะปกครองอย่างไร คือวันนี้ถ้าเรายอมรับและถ้าเราคิดว่า ขณะเลือกตั้งหลังเลือกตั้งบ้านเมืองสงบเรียบร้อย ใครจะแพ้ใครจะชนะการเลือกตั้งอีกฝ่ายหนึ่งไม่หือไม่อือเหตุการณ์มันสงบเข้าสู่ภาวะปกติทุกอย่าง มันก็ไม่มีอะไรที่ต้องมาพูดกัน ยังห่วงเหตุการณ์ แต่ใจก็ยังคิดถึงว่าเอาให้มันสุดๆเต็มที่ ในทางประชาธิปไตยแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็เป็นห่วงเหตุการณ์ว่าแล้วถ้ามันสะดุดถ้ามันหกล้มล่ะ ซึ่งไอ้การสะดุดน่ะจริงๆผมว่าทุกคนน่ะก็รู้อยู่แก่ใจว่ามีโอกาสเกิดไม่ใช่ว่าเกิดแน่นะ รู้อยู่แก่ใจว่ามีโอกาสเกิด ทีนี้ถามว่าเมื่อเกิดแล้วจะทำอย่างไรตอนนั้น ถ้ามันกลับเข้ามาเหมือน22พฤษภาคือแก้ไขอะไรก็ไม่ได้ มันสะดุดไปหมดมันติดไปหมดมันขัดไปหมดเนี่ยแล้วจะทำอย่างไร
นั่นก็คืออาจารย์วิษณุ เครืองามให้สัมภาษณ์ก่อนไปเจออาจารย์มีชัย
ค่ะ
แต่หลังจากเจออาจารย์มีชัยให้สัมภาษณ์อีกครั้งก็คล้ายๆกันนะครับยืนหยัดยืนยัน ว่า ประเทศไทยช่วงเปลี่ยนผ่านหลังประกาศบังคับใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องแบ่งสองขยักขยักที่หนึ่งเรียกมันว่าเปลี่ยนผ่านและขยักที่หนึ่งจะต้องครึ่งใบกันไปก่อน
ค่ะ
จะประชาธิปไตยเต็มใบก็ไปรอเอาในระยะที่สอง
ขยักสองนะคะ
หลัง5ปีแรกไปแล้วประมาณนั้นนะครับ
ใช่เพื่อให้มั่นใจว่าสถานการณ์จะผ่านพ้นไปได้อย่างเรียบร้อย
นักข่าวก็เซาซีเรื่องประชาธิปไตยครึ่งใบในช่วงเปลี่ยนผ่าน มากเหลือเกินอาจารย์วิษณุก็ตอบโดยการเปรียบเปรย
อืม
อาจารย์วิษณุก็ตอบด้วยการเปรียบเปรย
ใช้คำเปรียบเปรย ค่ะ เปรียบเปรย
<laughs> อาจารย์วิษณุก็ตอบด้วยการเปรียบเปรย
ค่ะ
ย้อนกลับไปสมัย 2521
อืม
สมัยนั้นมีการร่างรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
คุณสมัครสุนทรเวช บอกว่าผมหิวก็เป็นที่วิจารณ์กันเยอะคุณอุทัยพิมพ์ใจชนวิพากษ์วิจารณ์รัฐธรรมนูญฉบับนั้นเสียยับเยินมันครึ่งใบมันไม่เต็มใบ
นั้น แล้วก็ปฏิเสธไม่ลงเลือกตั้ง อืม
อาจารย์วิษณุบอกว่าแต่ครั้งนั้นคุณสมัครสุนทรเวชนะครับ
เออ บอกว่า
กลับบอกว่าผมหิวน้ำ ผมจะลงเลือกตั้ง น้ำที่ไปอยู่ครึ่งแก้วก็ดีกว่าไม่มีน้ำให้กินเลย
อืม
รัฐธรรมนูญฉบับนั้น 2521 นะครับใช้นานที่สุดคือ 14 ปี
14 อืม
น่าสนใจ
ขณะที่ถูกวิจารณ์ว่าเป็นรัฐธรรมนูญครึ่งใบแต่ก็ใช้มานานถึง 14 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไป
กันที่อาจารย์สุขุม นวลสกุลอดีตที่ปรึกษาป๋าเปรมดีกว่าย้อนประวัติศาสตร์กันนิดหนึ่ง
ค่ะ ปี 21
สวัสดีครับอาจารย์สุขุมครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สุขุมคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับอาจารย์วิษณุตอบคำถามของนักข่าวด้วยการยกเอาคำพูดของคุณสมัครสุนทรเวชสมัย
ขึ้น ครับ ท่าน
2521 น้ำครึ่งแก้วก็ยังดีกว่าไม่มีน้ำให้กินเลยผมจะลงเลือก
ไม่มีน้ำในแก้ว
นี่
ตั้งครึ่งใบก็ครึ่งใบผมจะลงเลือกตั้ง
ประโยชน์
มันบอกอะไรคะ
ไม่ได้
ประวัติศาสตร์ครั้งนั้นนี่มันคืออะไรฮะประวัติศาสตร์ครั้งนั้น
เออ
คือจริงๆตอนนั้นตอนที่ร่างรัฐธรรมนูญกันเนี่ยนะ
ฮะ
สมัยก่อนมันก็มีกรรมาธิการร่างอะไรมันมีคนร่างอะไรเนี่ยแล้วก็จะออกมาเป็นใส่ครึ่งใบ
อือหือ
คุณอุทัยก็โวยวาย
อ๋อสมัย21 อะนะฮะ
อืม
ครับว่าถ้าเผื่อไปใจเป็นแบบนี้นะ
อืม
ถ้าครึ่งใบแบบนี้ไม่เล่นดีกว่า
อ๋อไม่เล่นดีกว่า
ประท้วงไม่ลงเลือกตั้ง
ไม่เล่นดีกว่าไม่ลงเลือกตั้งถือว่า
อืมอืม
ต่อต้านล่ะ
ไม่ยอมรับ
อืม
แต่
อืม
อืม
คุณสมัครเนี่ย บอกว่าเนี่ยประชาธิปไตยครึ่งใบเนี่ย
อืม
มันก็เปรียบเหมือนน้ำน่ะครึ่งแก้วก็ยังดีกว่าไม่มีน้ำเลย
อืม
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่คุณ
อืม
สมัครใช้อธิบายทุกครั้งในการขึ้นเวทีหาเสียงข่าวนั้นเพราะว่ารัฐธรรมนูญ21เนี่ย
ครับ
เปิดบริสุทธิ์พรรคประชากรไทยนะครับ
เปิดบริสุทธิ์พรรคประชากรไทย
อ๋อ
ครับ
อ่า
พรรคประชากรไทยนี่เกิดขึ้นครั้งแรกเนี่ยในการเลือกตั้งปี22
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ท่านสมัครเนี่ย ก็ ไปปราศัยตามที่ต่างๆแล้วถอดเป็นเทปทำหนังสือจากสนามชัยถึงสนามหลวงเนี่ยนะ
อืม
ครับ
ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีจะอธิบายไปใจครึ่งใบเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะว่าน้ำครึ่งแก้วดีกว่าไม่มีน้ำเลย
อืม
อืม
คุณอุทัยจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไปแต่
อืม
อืม
สำหรับผมเห็นว่า ก็ยังพอมีกินกันก็เอาสู้
อืมอืมเอ๊ะทีนี้สมัย 2521 รัฐธรรมนูญสมัยนั้นที่คุณอุทัยโวยวายไม่เอาด้วยนั่นนะครับมันครึ่งใบอย่างไรครับ
มันครึ่งใบตรงที่มันมีสวไง
อืม
สวนี่จำนวน3
อืม
ใน 4ของสส
มีสวจำนวน3 ใน 4
3 ใน 4ของสสเป็นตัวเลขแบบว่าผันแปรได้
ของสส อืม
แต่แล้วสวเนี่ย ใน4 ปีแรกเนี่ย มีสิทธิ์โหวตเลือกนายก
โหวตเลือกนายก
มีสิทธิ์โหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกไม่ว่าสสจะเป็นคนทำแต่สวต้องทำในที่ประชุมรัฐสภา
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันมีเงื่อนไขอีกในเรื่องเกี่ยวกับการออกพระราชบัญญัติ
ครับ
ถ้าเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ย
อืม
ซึ่งจะมีผลให้รัฐบาลอยู่หรือไปด้วยเนี่ย
อืม
ต้องทำในที่ประชุมรัฐสภา
ครับ
สวโหวตด้วย
ค่ะ อืม
ครับโอ้
อืม
โอ้
4 ปีแรกนะ
4 ปีแรกและที่มาของสวล่ะฮะ4 ปีแรก
ที่มาของสวนายกตั้งไง
นายกตั้งเลยฮะ
อ๋อแต่งตั้งทั้งหมดเลย
ผมยัง
ไม่ใช่สรรหานะนายกตั้งเลย
ไม่ได้สรรหาไม่ได้สรรหา
นายกตั้งเลย
นายกตั้งเลยเนี่ยคุณสมัครก็อธิบายนี่ผมเนี่ยไปนั่งฟังนะ
อืม
อืม
ค่ะ
เวลาเขาจะตั้งใครเขาก็จะโทรมาบอก
อืม
จะเลือกผมเป็นนายกไหม
อืม
อืม
ถ้าเลือกก็ตั้งถ้าไม่เลือกก็ไม่ตั้ง
อ๋อเหรอคะ <chuckles> อืม
อ๋อประมาณนั้น
แล้วประธานรัฐสภาเนี่ยมาจากประธานสว
เอาประธานสวเป็นประธานรัฐสภา
เป็นผู้รับผิดชอบราชโองการในการตั้งนายก
อืมโอ้สุดยอดเลย
เพราะฉะนั้นตรงนี้แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะครับ
อืม
ข้าราชการก็เป็นได้สว
ข้าราชการสามารถเป็นสวได้ด้วย
เป็นได้ ครับครับครับ
ไม่ต้องลาออก
แล้ว4 ปีแรกเนี่ย ข้าราชการประจำนี่เป็นรัฐมนตรีได้เป็น
โอ้
อืม
นายกได้ด้วย
โอ้
อ๋อให้เป็นทั้งนายกและรัฐมนตรีได้อีกต่างหาก
ครับเพราะว่าตอนที่คุณเกรียงศักดิ์ตอนที่คุณเปรมขึ้นเป็นนายกเนี่ย ปี 23เนี่ย ยังเป็นผบ.ทบ.อยู่ด้วยนะ
อาจารย์ผมเปลี่ยนคำพูดอาจารย์ได้ไหมครับที่บอกว่าข้าราชการเป็นมันได้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสวเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกเปลี่ยนเป็นทหารเป็นได้ทุกอย่าง
อืม
เป็นสวเป็นรัฐมนตรีและเป็นนายก
ไม่ใช่ฮะตอนเขาประกาศรายชื่อสวเนี่ย
อืม
ตอนเขาประกาศรายชื่อสวเนี่ย
ครับ
เขาใช้คำนี้
ใช้คำว่าข้าราชการ
ยกกองทัพมาไว้ที่นี่ <laughs> พอเห็นรายชื่อนะ
อ๋อ <chuckles> ค่ะ
ครับโอเคเข้าใจละเข้าใจละ
เห็นภาพเลยค่ะอาจารย์
โอ้โหสมัยนั้นสุดยอดรัฐธรรมนูญฉบับปี21ที่คุณอุทัยพิมพ์ใจชนต่อต้าน
แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีไอการร่างรัฐธรรมนูญต่างๆเนี่ยมันไม่ต้องฟังเสียงมวลชนเลยไง
อืม
อืมค่ะ
อืม
คุณไม่ต้องนั่นเลยคุณไปแอบผิดสำเร็จรูปมาที่ไหนก็ได้
ค่ะ
อืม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  โอ้สุดยอดเลย2521
ครับ
วันนี้2559 ผ่านไป
กี่ ปีละครับ
นับไม่ถ้วน
ก็30 กว่าปี
อืม อืม
30 ปี
เอ๊ะจะ40ไหมอาจารย์
ก็นี่แหละ แล้วผมก็อยากฝากให้ย้อนคิดนิดนึงนะ
ครับ
เมื่อตอนที่พลเอกสุจินดารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะ
ครับ
ท่านก็ยังสงสัยอยู่นะ
อืม
ค่ะ
ว่าทำไมทีคุณเปรมเนี่ยเป็นผบ.ทบ.รับตำแหน่งนายกนี่คนตบมือให้
อืม
อืม
แต่พอท่านเนี่ยอุตส่าห์เสียสละถึงขนาดลาออกจาก ผบ.ทบ.ก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ถึงจะมารับตำแหน่งนายกเนี่ย
อืม
ทำไมคนขับไล่ท่าน
ขับไล่อืม
คำตอบก็คือมันผิดพ.ศ.เท่านั้นแหละครับ
มันผิดพศ
อ๋อ <chuckles> ผิดพศ
ครับ
มันผิดพศ
อืม
ถ้าสิ่งที่คุณสุจินดาทำเนี่ยไปทำในปี23เนี่ย อาจจะมีอนุสาวรีย์คุณสุจินดานะ
อืม
แต่บังเอิญมาทำ
สาม
134
2535
สาม
35
มันจึงเกิดพฤษภาธมิฬ
ใช่ครับ
มันผิดพศ
และถ้ามาทำในปี 2559 จะเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิตรงนี้นะฮะก็ฝากให้คิดตรงนี้ด้วยนะ
เอาละ
อืม
ครับ
ครับทีนี้ตัดกลับมาที่อาจารย์วิษณุ เครืองาม
ครับ
ผมพยายามจะถอดรหัสคำพูดของอาจารย์วิษณุที่ไปยกคำพูดของคุณสมัครสุนทรเวชเรื่องน้ำครึ่งแก้วเปรียบกับประชาธิปไตยครึ่งใบนะฮะ
ครับ
อืม
ผมมีความรู้สึกมันคล้ายกับอาจารย์วิษณุกำลังจะบอกกับผู้คนว่า น้ำครึ่งแก้วจะกินไม่กิน ไม่กินก็ไม่ต้องกินนะ
อืม
ไม่กินก็ไม่มีกินนะ
ใช่ใช่ใช่รีบๆกินซะครึ่งแก้วก็ครึ่งแก้วกินกันไปก่อนกินไปก่อน
ก็คือพูดเหมือนไงว่าก็แล้วแต่เขาจะให้นะตรงนี้ก็เหมือนกับเมื่อก่อนนี่เรารู้สึกว่า
อืม
มันแล้วแต่คนที่เขายึดอำนาจเขาจะให้
อืม อืมอืมอืมโอเค
อืม
ระยะหลังเนี่ย
โอเค
คนที่ยึดอำนาจเนี่ยมันต้องต่อรองกับคนที่จะ
ครับ
รับอ่ะ
ครับ
มันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
เสียงระเบงเสียงแซ่อยู่เนี่ยนะคุณวิษณุก็พูดเองเมื่อกี้
อืม อืม ครับ
มีแต่เสียงติมากกว่าเสียงชม
อืม
คิดว่าอาจารย์มีชัยฤชุพันธุ์จะยอมไหมเนี่ย
อะไรนะฮะ
คิดว่าอาจารย์มีชัยจะลู่ตามไหมเนี่ย
อาจารย์
ผมเชื่อนะว่าเรื่องเอาด้วยนะครับ
เอาด้วย
เอาด้วย
เอาด้วยหมายความว่าแต่มันอาจจะดูพลิกแพลงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อ๋อเชื่อว่าเอาด้วยแต่พลิกแปลง
เชื่อเอาด้วย
อืม
เอาละครับอาจารย์ครับ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้
อาจารย์สุขุมนวลสกุลนะคะ
อาจารย์วิษณุเท้าความถึงยุค 2521 สมัยนั้นมีการยกร่างรัฐธรรมนูญ
21 คำพูดของคุณสมัคร ค่ะ
อุทัยพิมพ์ใจชนต่อต้านสุดลิ่มที่ประตูกติกาอย่างนี้ผมไม่เอาด้วยผมไม่เล่นด้วย
ปฏิเสธ ปฏิเสธไม่ลงเลือกตั้งเลยครั้งนั้น
แต่สมัครสุนทรเวชบอก
จะ
ประชาธิปไตยครึ่งใบมันก็เหมือนน้ำครึ่งแก้ว
ดีกว่าไม่มีน้ำให้กินเลย
ผมอยากเลือกตั้ง
เออ
ครึ่งแก้วก็เอากินไปก่อน
แล้ว สถานการณ์ปัจจุบัน
ไม่รู้สิ
มาตอบโจทย์สถานการณ์ปัจจุบันว่า <chuckles>
คือถ้ายกเหตุการณ์เมื่อปี 2122 เนี่ย
อืม
มาทาบกับปัจจุบันเนี่ย
เออ
และโฟกัสไปที่คำพูดของอาจารย์วิษณุเนี่ย
อืม
แหมมันเหมือนย้อนยุคอย่างไรไม่ทราบ
มันดูเป็นสถานการณ์เดียวกันกำลังย้อนกลับมาหรือเปล่า
โอ้แต่ฟังอาจารย์สุขุมนวลสกุลเมื่อสักครู่นี่ผมอึ้งนะ
อืม
สมัย 2521 ร่างรัฐธรรมนูญโดยจัดให้มีระยะเปลี่ยนผ่านเป็นเวลา
มีอะไรพิเศษพิเศษเยอะ ค่ะ
4 ปี
4 ปีกำหนดเลย
ใน 4 ปีแรกนั้นให้มีสวแต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรี
ใช้คำว่าแต่งตั้งโดยนายกนะไม่ใช่สรรหาโดยองค์คณะใดๆนะแต่งตั้งโดยนายกนะ
เป็นจำนวน3ใน4ของจำนวนสส
ค่ะ
ประธานสวเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง
อืม
มีอำนาจในการรับสนองทูลเกล้ารายถวายรายชื่อนายกรัฐมนตรีและทูลและก็สนองและรับสนองและสนองรับสนอง
รับสนอง
รับสนองรายชื่อนายกที่โปรดเกล้าลงมา
ใช่ค่ะเพื่อแต่งตั้งนายกไงอืม
ถูกไหมครับ สวมีอำนาจมีบทบาทเทียบเท่าสสทุกประการ
ค่ะ
โหวตเลือกนายกก็ได้
อืม
ร่วมฟอร์มครม.ก็ได้
อา
มีสิทธิ์ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลก็ได้
ค่ะ ก็มีอำนาจทุกอย่างไง
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยเหมือนกับเลือกตั้งอะ
แต่ที่สำคัญนะเขาเปิดช่องข้าราชการสามารถเข้ามาเป็นสวก็ได้
อาเป็นครม.
เป็นรัฐมนตรีก็ได้
ก็ได้นายกยังเป็นได้เลย
เป็นนายกก็ได้ แต่ในที่สุดพอเห็นหน้าตาของสวสมัยนั้น
อืม ปรากฏว่า
ยกกองทัพมาไว้ที่นี่
ไอ้ที่นี่ แม่อาจารย์
อย่างที่อาจารย์วิษณุ
ใช้คำสั้นๆจนเห็นภาพและนึกถึงวันนี้เลย
ก็เข้าใจว่าทหารก็รักประเทศชาติก็หวังดี
ใช่ไม่อยากให้เกิดความวุ่นวาย
แต่ด้วยความรักก็ให้ในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับประเทศ
ค่ะ
ฟังอีกครั้งนะฮะ ทีมมอนิเตอร์ทั้งหลายฟังอีกครั้งนะฮะ
อืม
ผมก็เชื่อว่าทหารก็รักประเทศ
ค่ะ
จึงให้สิ่งที่ เชื่อว่าดีที่สุดสำหรับประเทศ
อืม
แต่สิ่งที่คิดว่ามันดีที่สุดนั้นนะครับ ผู้คนกลุ่มอื่นๆในสังคมจะคิด
อย่างนั้นหรือเปล่า
คล้อยตามด้วยหรือไม่นั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คือจุดต่างนะ 21 21ประชาชนอาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรแต่ปี59ประชาชนมีปากมีเสียงมีความคิดเห็นเยอะ
ก็เท่านั้นเอง ผมนะ ไม่ได้มองเรื่องการสืบทอดอำนาจเพราะผมไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะสืบทอดอำนาจคสช.จะสืบทอดอำนาจผมไม่เชื่อ
ค่ะ
แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าทหารก็รักประเทศ
อืม
จึงมอบในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับประเทศแต่คนอื่นเขาจะโอเคด้วยหรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
เขาจะเห็นตามนั้นหรือเปล่ามันไม่ได้ทุกคนนะคะ
เท่านั้นแหละ ปัญหาอยู่ตรงนี้
นี่แหละค่ะ
โอเค
ไปพักกันก่อนดีกว่าค่ะ